รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์ จัดไปค่ะนี่
นี่ไง
ต้องชี้นี่คือท่าประจำไปแล้วสักพักนึงก็จิ้มตาอ๋อไม่ใช่ มุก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 เวลาดีๆคุณผู้ชมเที่ยงตรงค่ะทางช่อง 13 นะคะ เปิดเจอได้เลยค่ะวิวกับพี่แชมป์ค่ะ
วันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมฮะเยอะแยะมากมายครบทุกรสชาติ
ค่ะ ใช
ฉลองวันอาทิตย์
่ ถูกต้องค่ะ เห็นบอกว่าเบรกสุดท้ายเนี่ยเบรกที่ 5 เนี่ยไปสัมภาษณ์หนุ่มหล่อมา3หนุ่มเกี่ยวกับเรื่องกีฬามาอีกแล้ว
ทอล์กโชว์ สามคนนี้กวนมาก
กวนมากแล้วพี่สู้เขาได้ไหม
โอ้ผมยอมแพ้
เขาความหล่อ
ความหล่ออยู่ที่คนมอง
นี่แล้วพี่จะบอกผมก็หล่ออยู่แล้ว
ไม่ ผมไม่กล้าพูดพวกนั้นมันเขาเป็นพระเอกแหม
อ๋อค่ะส่วนในเบรกที่4ค่ะ
ไม่บอกเขาเลยแหละว่าเป็นใครบ้าง
เอ้าเราบอกเลยเหรอ
สักนิดหนึ่ง
อ่ะได้
ป้องณวัฒน์ คุณเดียวม้าบิน
กล้อง ต้อง
แล้วก็คุณกัน
เดี๋ยวเขาชื่อม้าบินเหรอ เดี๋ยวเขาดีเขาตกใจเดี๋ยวม้าบินมาจากไหน
น่ารักเดียว สเต็ป
คิดได้ไงแล้วก็กัน ถามหนุ่มหล่อส่วนในเบรกที่4ค่ะไปปั่นจักรยานบนสวรรค์นี
นะ เอาจริงเป่ล่า
จะเกิดที่รายการนี้
นี่ไม่เกี่ยวกับช่วงเชงมงเชงเม้งอะไรไม่เกี่ยวนะพระบุรุษเลย
ไม่เกี่ยวที่ปั่นจักรยานแบบอยู่บนสวรรค์เลยสวยงามวิวสวยมาก
ปั่นแบบมีชีวิตอยู่ไปปั่นบนสวรรค์เลย
ถูกต้องในช่วงเบรกที่4เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ส่วนวันนี้จะพลาดช่วงไหนก็ได้ห้ามพลาดช่วงที่3นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ช่วงของผมฮะเป็นช่วงของคุณวิว
ใช่แล้ว
เป็นช่วงที่ผมรู้สึกผมสนุกมากนะ
ทำไมคะ
แฟนคลับเยอะเพราะว่าคุณวิวเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าหุ่นแบบนี้จะเป็นสุดยอดนักชิมตอนนี้โอ้โห
โอ้หนูกินได้ทุกอย่าง
แต่คุณวิวเป็นนักชิมที่ดีคือกินเต็มที่แล้วออกกำลังกายเต็มที่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับเป็นร้านอาหารจีนที่สุดยอดที่สุดคือปกติเนี่ยมีช่วงหนึ่งผมพูดตรงๆนะผมเลิกกินอาหารจีนเลย
ค่ะ เพราะว่า
เพราะอาหารจีนอร่อยอาหารจีนละเอียดอาหารจีนปรุงยากแต่อาหารจีนไม่ดีต่อสุขภาพ
ใช่
กล้าพูดเลยนี่เป็น
ทอด
คนไทยเชื้อสายจีนตระกูลอื้อ
แปลว่าอะไรคะ
ชื่อแต้จิ๋วอือเคียง
นี
ชื่อแมน่ดารินหยูเฉียง
อ๋อ วิวก็ชื่อเหมือนกันนะ
พูดเลย อะไรฮะ
วิวขึ้นเขียง
<laughs> ไม่รู้ขึ้นกินใช้ได้ใช้ได้คือชอบกินจีนมากแต่จีนส่วนใหญ่มันจะผัดผัดไงผัดผัดมัน
เออเกียงไง ค่ะ เอ
คนจีนบอกยิ่งทอดยิ่งน้ำมันมันยิ่งอร่อย
อกลัวอ้วนกลัวอ้วน อร่อย
แต่บังเอิญหลังๆเนี่ยคนเริ่มรักสุขภาพ
ค่ะ
วันนี้ไปเจอร้านอาหารจีนร้านหนึ่งพลิกภาพลักษณ์อาหารจีน
ถูกต้องเพราะคนส่วนใหญ่ต้องคิดว่าต้องมัน
เลี่ยน
แล้วของทอดต้องเลี่ยนมากๆแน่เลยทานไม่ลง
คือคนจีนปกติไปกินเนี่ย
กลัวอ้วน
คือจะต้องกินเสร็จปุ๊บซัดชาร้อนนะชาร้อน
ช่วยได้
ช่วยเขาเรียกล้างไขมัน
อืม
ร้านนี้ไม่ต้องเลยเพราะว่า
ใช่
กระเพาะปลาผัดแห้งนะ
แห้งจริงๆ
ไม่มีน้ำมันเลย
ถูกต้องแห้งมาก
แล้วที่ผมชอบมากคือข้าวหน้าปู
โอ้โหเด็ดมาก
และสำคัญที่สุดคือเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมยอมรับเลยนะสมัยก่อนผมต้องขับรถไปถนนเพชรบุรีไปทานพุทราจีนทอด
อื ม วันนั้นอร่อยอร่อยเหมือนกัน
อันนั้นนี่อร่อยที่สุดใน3โลกแต่มันติดมัน
อืม น้ำมันเยอะหน่อย
ล่าสุดร้านที่คุณวิวจะพาไปกินวันนี้เป็นร้านพุทราจีนทอดที่อร่อยที่สุดในชีวิตของผม
อืม
เพราะว่าความร้อน
ต้อง
ไม่ร้อนลวกปากแล้วก็ต้องบอกกรอบมากคุณผู้ชมครับวันนี้และชื่อร้านนี่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยชื่อร้านสุดยอดเลยชื่อร้านหัวฉลามบัว
เอ้ยไม่ใช่
อ้าว อะไรสรุปชื่อร้านอะไร
บัวหูฉลาม
เฮ้ยไม่ใช่ร้านจีนแล้วมึงปกติร้านจีนมันต้องชินฝั่งซางซางฝั่งเชียนเยียน
โน เอาอันนี้
เจียนเจียนไฟไฟเยอะอะไรมันต้องเหม็นจีนเลยบัว
ร้านนี้
นี่ขายหมูปิ้งเปล่า
ไม่ใช่เจ้าของร้านหรือว่าเชฟเนี่ย
ฮะ โอเชฟเลย
เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
และอาหารจีนนะผมบอกคุณวิวเลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ปิดครัวไม่ให้ใครเข้าไปครัวสกปรก
ใช่ ถูกต้องแต่ร้านนี้ติดกระจกดูได้เลยว่าทำอะไรอยู่ทำเมนูอะไรอยู่ เปิดครัว
เปิดเลยเปิดเตลิดเลย
เปิดเลย ถูกต้องเปิดให้กว้างเลยดูได้หมดเลย
เปิดให้กว้างเปิดให้ดูให้ถ่างตากว้างๆดู
ถูกต้อง
แล้ววันนี้ผมเกริ่นไว้นิดเดียวฮะอาหารจีนมื้อละ 3,000 ผู้โชคดีเอาไปเลยคนละ 3,000
ถูกต้อง
เพราะอยู่ช่อง3
ถูกต้องแจกฟรีๆอีกแล้วแค่มาตอบคำถามง่ายๆ
นะ จริงๆคุณวิวใจดีนะเราอยู่ช่อง13จริงคือ 1,300 ผมบอก 1,300 น้อยไป
น้อยไป
อยู่ช่อง3รางวัลละ 3,000 ให้ไปกินกันเลยร้านอาหารจีนที่ว่าฮอตที่สุดตอนนี้ฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ต้อง ถูกต้อง อร่อยมากถูกต้องค่ะส่วนช่วงที่สอง
ช่วงที่ 3พูดเสร็จจะมีคนดูช่วงที่4 5ผมต่อไหมเนี่ย
มีสิก็ดูเนี่ยสัมภาษณ์หนุ่มหล่อส่วนช่วงที่สองค่ะก็แน่นอนสาวสวยอีกหนึ่งคนค่ะพี่เอิญปานระพีก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไอทีเด็ดๆมีเรื่องอะไรตลอดเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์พี่เอิญนี่เก่งมาก
โอ้ชอบมากชอบมาก แต่จริงๆดูรายการคุณเอิญดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
ทำไมคะ
เขาน่ารักไง
มัวแต่มองนะ
ดูคนดูเฮ้ยน่ารักสอนอะไรนะไม่รู้เรื่อง
น่ารักใช่พี่เอิญน่ารัก สอนแบบไอทีง่ายมากทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย
จริงๆอันนี้ล้อเล่นคุณเอิญนี่จริงๆทำรายการดีมากแล้วพูดให้คนบ้านๆเข้าใจได้
ต้องรอดู ค่ะ ค่ะเก่งมาก
นะคุณผู้ชมนี่คือสีสัน5เบรกมีทั้งสัมภาษณ์คนหล่อมีปั่นจักรยานบนสวรรค์อาหารจีนสุดอร่อยไอทีสุดอัปเดต
ค่ะ อืม
มาช่วง Hot of the Week
ใช่แล้วเรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยบอลไทย
บอลไทยจัดไป
ใช่ถูกต้องค่ะที่พบกับซาอุที่เจอกัน
ทำไมนี่แหละ
ก็คนก็สงสัยไงว่า
ฟูหมิงเหรอ
ปูหมิงคนสงสัยว่ากรรมการเนี่ยตัดสินถูกหรือเปล่าบางทีวิวดูก็เราก็ดูบอลไม่ค่อยเป็นนะเนาะ
นี่กำลังพูดถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ถูกต้อง
ในโซนเอเชีย
ถูกต้องค่ะ
อธิบายให้ผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งก่อนว่าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีก2ปีที่รัสเซียตอนนี้ไทยจะมีโอกาสได้ไปไหมเอาง่ายๆคือตอนนี้เราอยู่ในรอบที่เขาเรียกกันว่า12ทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น12ทีมจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ6ทีม
อืม
ฉะนั้นทีมอันดับที่1 2 3ของแต่ละกลุ่มเท่านั้นถึงจะมีโอกาสลุ้นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่รัสเซีย
อืม เท่านั้น ค่ะ
จะต้องแข่งกันทีมละ10นัด
ค่ะ
แต่ไอ้นัดแรกก็มีประเด็นแล้ว
ถูกต้อง
ก็คือไอ้นัดที่ไทยบุกไปเจอซาอุ
ใช่ ที่บ้านซาอุ
ประเด็นแรกจังหวะแรกที่เราควรจะได้จุดโทษใช่ไหม
ใช่
และจังหวะที่2ก็คือจังหวะที่เราเสียจุดโทษ
ถูกต้อง จังหวะที่3ก็คือโดนใบแดง
หลังเกม
ถูกต้อง ก็เลยสงสัยว่าสรุปว่าคืออะไรบางคนแบบดูบอลแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตัดสินถูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าฟุตบอลมันไม่มีทางจะตัดสินถูกได้อยู่แล้วที่พูดแบบนี้เพราะว่าเคยพูดไปหลายครั้งนะครับแล้วก็จะพูดอีกว่าบาสเกตบอลสนามเล็กกว่าบอลหลายเท่ายังใช้กรรมการ3คน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูภาพช้าได้
รีเพลย์ได้
เวลากรรมการเขาไม่เข้าใจหรือเวลาเขาไม่ใช่ไม่เข้าใจเวลาเขาตัดสินไปแล้วเขาไม่มั่นใจเขาจะมีจอโทรทัศน์ดูได้
ค่ะ
แต่ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬา conservative
อืม
นะครับหรือว่าอนุรักษ์คนไทยอาจจะพูดว่าโบราณฟุตบอลใหญ่กว่าเยอะแยะแล้วก็ผู้เล่นก็ต้องบอกว่าเรียนการแสดงเยอะ acting เป็นเลิศ
อืม เก่ง
ฉะนั้นมันไม่มีทางจะตัดสินถูกอยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้จังหวะจุดโทษที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ผมต้องอธิบายกฎให้ฟังนิดนึงก่อน
ค่ะ
นะครับว่าฟุตบอลเวลาจะฟาวล์ตรงไหนเขาดูกันที่จุดปะทะ
ตรงนั้นเลย
ไม่ใช่จุดที่นักฟุตบอลล้ม
ล้มอ๋อ
ฉะนั้นจังหวะที่คุณมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าของเมืองทองหลุดเข้าไปจังหวะนี้จุดปะทะถ้าเกิดคนที่อยู่ฝั่งซาอุก็อาจจะบอกว่ามันอยู่บนเส้น
อืม
เห็นไหมจังหวะที่ขาโกกับขาธีรศิลป์ปะทะกันมันอยู่บนเส้น
บนเส้น
แต่ถ้าเกิดมาถามพี่น้องชาวไทยก็อาจจะบอกว่ามันเหมือนกับมันจะเข้าไปในเส้นแล้ว
เข้าไปแล้ว
ฉะนั้นก็พูดตรงๆว่ามันออกได้ทั้งจุดโทษและไม่จุดโทษถ้าเล่นในประเทศไทยก็น่าจะเป็นจุดโทษส่วนในกรณีของสหรัฐก็เหมือนกันผมว่ากฎของฟุตบอลเนี่ยคือจุดอ่อน
อืม กึ่งกลาง ค่ะ
เพราะฟุตบอลไม่เคยมีกฎที่ชัดเจนฟุตบอลชอบออกกฎแล้วแต่ กรรมการจะพิจารณาซึ่งสำหรับผมเป็นสิ่งที่ผมว่าติงตองมาก
ค่ะ
เพราะฟุตบอลออกกฎไม่เคยมีใครทำอ่ะเช่นสกัดจากข้างหลังอันตราย สมมติผมจับบอลอยู่อย่างนี้แล้วคุณเข้าข้างหลังผมมีโอกาสเจ็บกฎฟุตบอลบอกว่าสไลด์ข้างหลังต้องเป็นใบแดงแต่หลังๆมีสไลด์ข้างหลังก็ไม่ใช่ทุกกรณีจะเป็นใบแดงเพราะอ้างคำว่าแล้วแต่กรรมการจะพิจารณา
อืม ค่ะ พิจารณา
หรือที่บอกว่าฟุตบอลชอบถ่วงเวลาโกจะต้องปล่อยบอลจะต้องเล่นบอลภายใน7วิผมก็เห็นแต่ละคนมันจับเลย7วิแล้วก็ไม่เห็นมีใครทำตาม
อืม
คนก็จะบอกว่าแล้วแต่
กรรมการพิจารณา
พิ จารณาฉะนั้นพอมันมีคำนี้ปุ๊บกรรมการบางครั้งก็พิจารณาให้เจ้าบ้านรู้สึกเห็นด้วย
อืม
ให้ทีมเยือนไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
ฉะนั้นในเมื่อกฎฟุตบอลมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ว่าอันไหนขาวอันไหนดำบอกว่าบางครั้งมันเทาๆมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้
ตลอด
ฉะนั้นวิธีแก้
คือ
คือผมคิดว่าเราไม่ควรจะไปด่ากรรมการแล้วนะครับเพราะว่าจะไปด่าหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ก็ไม่มีผลอะไร
ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เราต้องมาดูกันว่าฟุตบอลจะแฟร์ขึ้นได้อย่างไร
ช่วยได้อืม ค่ะ
ก็คือต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยตัดสิน
นี่คือการแก้ปัญหาแล้ว
อย่างวิวเห็นฟุตบอลที่อเมริกาไหมเขาทำยังไง
เห็นค่ะ ก็คือว่าจะเปิดภาพ replay ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะว่ากรรมการบางทีเขาดูไม่ทันหรอกนะจุดตรงนั้นที่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นสามารถขอเปิดภาพแล้วก็ดู replay
ซึ่งที่อเมริกาเหตุการณ์เหมือนบอลไทยเป๊ะเลย
เหมือนเลยใช่
ฉะนั้นน่ะ challenge ไปเลยเช่นสมมุติผมแข่งกับคุณแต่ละครึ่งมีโควต้าประท้วงคนละ3ครั้ง
เออเหมือนเทควันโดเลยอะกดเลยค่ะเทควันโดเลย
สมมุติผมประท้วงแล้วผมถูกผมก็เก็บโควต้าผม
บัตรคืน
สมมุติผมประท้วงแล้วภาพช้ามันบอกว่าผมผิดผมก็เหลือสิทธิ์แค่
ถูกอย่างเงี้ย
2ก็จบ
แฟร์หน่อยใช่เป็นเหตุที่ดี
ฉะนั้นก็ฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละครับดูแล้วต้องทำใจเพราะว่าไม่ใช่กรรมการแย่กฎมันแย่
ใช่
ฉะนั้นต้องเข้าใจแล้วก็อย่าไปตัดสินอะไรโดยใช้อารมณ์
ต้องแก้ก่อน
ผมเป็นคนไทยผมรักบอลไทยแต่ผมก็รู้สึกว่าจังหวะที่กรรมการฟูหมิงไม่ให้จุดโทษกับไทยผมคงไม่บอกว่าเขาโกงเพียงแต่ผมบอกว่าเขาตัดสินในการพิจารณาของเขา
อืม อืม
เข้าข้างเจ้าบ้านถามว่าน่าเกลียดไหมผมว่าไม่น่าเกลียด
อืม
เพราะถ้าเกิดมาเล่นในไทยรุ่นนั้นก็จุดโทษมันใกล้เคียงมาก
ค่ะ บ้านไข่บ้าน
ฉะนั้นอันเนี้ยฟุตบอลก็ต้องออกกฎให้ชัดเจนว่าในกรณีแบบนี้ถ้ามีการปะทะ แบบนี้ควรจะเป็นจุดโทษหรือไม่และเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟุตบอลมีกฎว่าแบบนี้ต้องจุดโทษครับไม่ใช่บอกแบบนี้แล้วแต่กรรมการ
ค่ะ จะพิจารณา
แล้วมันจะไปจบได้ยังไง
ก็ไม่จบ
ถูกต้อง
แล้วสรุปแล้วถ้าไม่จบก็คือคนก็ด่ากรรมการอยู่ดีโดนด่าเยอะมาก
คือจริงๆผมว่าเรื่องนี้ผมอยากจะพูดมากเพราะว่าผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะ
เยอะ
ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
นะครับผมว่าคุณจะว่ากรรมการอะไรก็ว่าไปแต่ว่าหลังๆมันเริ่มมีกระแสว่าคนจีนไม่ดี จะไม่ต้อนรับประเทศจีน
อืมฟังแล้วก็มันโอเค
ผมว่าอันนี้อาจจะคิดแบบเป็นเด็กเกินไปนิดหนึ่งผมว่าในสังคมที่มีการศึกษาเราต้องตัดสินว่าเขาไม่ดีจบไม่ใช่ไปเหมารวมสมมุติว่าเขาเป็นกรรมการจีนแล้วเขาตัดสินไม่ดีผมก็บอกฟูหมิงคุณตัดสินไม่ดีคุณแย่ผมก็ไม่บอกว่าคนทั้งจีนแย่ผมเจอคนจีนผมจะต่อต้านคนจีน
ตรงไหนใช่ ไม่ดีคนเดียว ใช
แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องตัดสินเป็นกรณี
่ กรณีไป
กรณีไป
ใช่ไม่ได้เหมารวม
นะครับไม่งั้นไปเหมารวมอย่างนี้ปัญหา
เกิดขึ้นแน่นอน
ก็ไม่จบใครทำผิดไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนผมว่าทุกชาติมีคนดีและคนชั่ว
ใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งแย่แล้วทั้งประเทศเขาจะแย่แบบนั้น
อืม แย่ด้วยใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วการดูกีฬาผมว่ามันต้องดูแพ้รู้ชนะดูแล้วบอกอ่ะกีฬาจบแล้วจบ
โอเคจบก็จบ
ให้กำลังใจสารัชอยู่เย็นมาดูซิว่าฟุตบอลไทยจะแก้กฎยังไงไม่ใช่ตอนนี้ไปบอกกรรมการจีนแย่คนจีนแย่
ยังไงต่อ แย่
เราจะต่อต้านคนจีน
ไม่ถูกต้อง
ผมคิดว่าคนที่พูดแบบนี้
เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ
อาจจะดูกีฬาไม่บรรลุสักเท่าไหร่นะครับคือผมดูเกมนั้นจบผมไม่มีอารมณ์อะไรเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนของฟุตบอลมันไม่ใช่จุดอ่อนของกรรมการ
อืม ถูกต้อง
ฉะนั้นก็อยากจะฝากกับคุณผู้ชมไว้แค่นี้ว่าเวลาดูฟุตบอลต้องตัดเรื่องของความรักชาติตัดออกไปแล้วดูตามเนื้อผ้าว่าเป็นยังไง
อืม
เพราะถ้าบอกว่าชาติกูทำอะไรก็ถูกแบบนี้มันก็จะมีเรื่องไปตลอด
ตลอดใช่
นะครับดูกีฬาต้องดูเป็นกีฬาแล้วคุณผู้ชมก็จะมีความสุข
อืมก็อย่างที่พี่แชมป์บอกเนาะ
นะครับ เคลียร์ละช่วงหน้าไปไอทีดีกว่า
ไอทีเลยดีกว่าเนาะกับจัดไปไอที24 ชั่วโมงค่ะกับพี่เอิญปานระพีวันนี้จะมีเรื่องอะไรจัดไปค่ะ
ช่วงหน้าครับผม ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha
เคยมีคำถามกันไหมคะว่าบางทีเวลาเพื่อนส่งภาพมาหาเรา หรือว่าส่งวิดีโอมาหาเรา ภาพของเพื่อนเนี่ยคมชัดสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเราส่งไปหาเพื่อนทำไมภาพเราไม่ชัดเท่ากับที่เขาส่งมาให้เรา